สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาเม้าท์มอย ชีวิตในต่างแดนเรื่องของมาดามกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะอันนี้คือนายก็ไปเจอโพสต์ของพี่ปราณีพี่ปราณีอีกแล้วนะพี่ปราณีคือก็แกได้มาแบ่งปันไว้มันก็น่าสนใจเนาะก็เลยแบบว่าเนาะก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเพื่อเป็นความบันเทิงหรือว่าอุทาหรณ์หรือว่าข้อคิดต่างๆโน่นนี่นั่นกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับมาดามแล้วกันนะคะช่องของนายคือเกี่ยวกับชีวิตในต่างแดนเนาะ อันนี้ก็คือพาดหัวก็คือเรื่องน่าเศร้าของมาดามแล้วกันนะครับเพื่อนขาและขออนุญาต อ่านเลยขออนุญาตอ่านแล้วก็เม้าท์มอยต่อกันนะครับเพื่อนขาเนาะ เรื่องน่าเศร้าของมาดามเนาะก็คือ บางคนเนี่ยทิ้งครอบครัวด้วยเหตุผลหลายประการบางคนทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อครอบครัว คิดและหวังให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่บางคนก็ทุ่มเทจนตัวเองเดือดร้อนแถมคนที่ได้รับก็มองไม่เห็นค่ามองแค่ว่ามาดามเป็นแค่ตู้ ATM บางคนมีความสุขที่ได้ให้บางคนเอาตัวรอดเพราะเจ็บมาเยอะ ชีวิตมาดามไม่ได้สวยหรูทำงานหาเงินยิ่งกว่าเครื่องจักร จะมีสักกี่ครอบครัวที่เห็นใจมาดามเพราะว่าค่านิยมที่ล้าสมัยคิดเพียงว่าคนอยู่เมืองนอกสบาย คนอยู่เมืองนอกมีเงินและร่ำรวย ชีวิตคนเรากว่าจะตั้งตัวได้มันไม่ง่ายล้มลุกคลุกคลานมาสักเท่าไหร่แต่ละคนก็มีชีวิตมีความคิดเป็นของตัวเองและมีเหตุผลในการกระทำอยู่เสมอ ถ้ามาดามช่วยจงคิดเสมอว่ากว่าเขาจะมาได้ถึงจุดนี้มันยากลำบากถ้ามาดามไม่ช่วยก็หาว่ามาดามใจดำมาดามที่มีครอบครัวเข้าใจไม่กดดันไม่บีบบังคับถือว่าโชคดีมาก มาดามที่มีครอบครัวหน้าเงินเห็นแก่เงินหายใจเข้าออกเป็นเงินช่างน่าสงสารเหลือเกินเพราะมันมีทั้งทุกข์และจุกอยู่ในอก จะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้เพราะคำว่าหน้าที่และบุญคุณมันค้ำคอ อยากบอกว่ากว่าจะเป็นมาดามมันไม่ง่ายขอเวลาให้เขาได้ตั้งตัวสามารถยืนด้วยขาของตัวเองได้ก่อนเพราะการเริ่มต้นจากศูนย์ในประเทศที่ไม่คุ้นเคยทั้งภาษาวัฒนธรรมความเป็นอยู่กว่าจะปรับตัวได้มันไม่ง่ายเลย ทุกอย่างต้องเรียนรู้และอดทนจนถึงที่สุดเป็นกำลังใจให้มาดามทุกคน ตามที่แกได้เขียนมาก็คือตรงใจกับมาดาม หลายหลายคนนะครับ เพราะว่าปกติคือไนท์ก็คือไปสุงสิงสุงสิงอยู่หลายกลุ่มนะก็มีแหละ ส่วนใหญ่มันก็คือเรื่องเดียวนะ พอแต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วกันนะไม่ใช่เท่าแต่ฝรั่งนะขอให้ขึ้นชื่อว่าต่างชาติแล้วกันนะขอให้ขึ้นชื่อว่าต่างชาติ เนี่ยก็คือแบบว่า ครอบครัวก็คือคิดว่า ไปอยู่บนกองเงินกองทองเกือบทั้งหมดเนาะอันนี้คือไม่ได้เหมารวมทั้งหมดไอ้เกือบนะแต่ว่าเกือบแล้วกันนะเกือบทั้งหมดที่ได้ยินมานะ พอและยิ่งได้ถ้า ยิ่งถ้าได้ผัวฝรั่งแล้วด้วย มาดามเนี่ยค้ำคอเลยแหละเนาะ มันก็มีบางคนก็แบบว่าถ้าครอบครัวไหนดีก็ดีคอย support คอยให้กำลังใจนะแบบว่าไม่คอยกดดันเนาะ ถ้าครอบครัวไหนที่แบบว่าให้เท่าไหร่ก็ไม่พอถมเหมือนกับอะไรก็อะไร เอาดินไปถมทะเล <laughs> นู่นนี่นั่นนะก็คือแบบว่าให้เท่าไหร่ก็ไม่พอก็คือแบบอันนี้คือมันสร้างความกดดันยิ่งให้พวกมาดามยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ถ้าให้เยอะ ก็ให้เท่าเยอะเท่าไหร่ก็ไม่มีวันพอค่ะให้100อยากได้200ให้200อยากได้300นู่นนี่นั่นมันเป็นจริงๆนะคะเพื่อนๆขานะแต่สำหรับของตัวนายนะ <laughs> สำหรับตัวนายก็คือ ให้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคือนายก็คือแบบว่านายเป็น คนเดียวตัวคนเดียวแล้วกันนะตัวคนเดียวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วกันนะคือนายไม่มีลูกเพิ่งมีผัวนี่แหละนะก็คือแบบว่าใช้ชีวิตโลดโผนอยู่คนเดียวนะแต่ว่าคือนายก็คือ support ก็คือส่งเงินให้แม่อยู่ตลอดนั่นเองนะก็คือเพราะว่าอะไรเพราะว่านายก็ยังแบบว่าไม่มีภาระไงไม่มีภาระไม่มีลูกไม่มีอะไรคือให้ต้องเลี้ยงไม่มีลูกให้ต้องส่งเสียไงทีนี้โอเคคนอื่นๆก็นะเขามีครอบครัวของเขาอะเนาะ ของนายก็คือก็เลยแบบว่ายื่นแบบนี้เลยบอกว่าให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะถ้าเอาจะเอาหรือไม่เอานายก็คือแบบว่า ยื่นคำขาด <laughs> ยื่นคำขาดคือเราต้องใจแข็งนะเราก็รู้ว่าเราอ่ะ ให้ได้เท่าที่ให้ได้นะเพราะว่า ตัวคนเดียวต้องนึกถึงตัวเองด้วยพอแก่มาไม่มีลูกให้เลี้ยงนะไม่มีลูกให้เลี้ยงนะคือต้องทำไมเก็บเงินนะเก็บเงินมาเลี้ยงตัวเองนะคือพ่อแม่ก็คือโอเคคือก็คือส่งเสียนั่นก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วนะมันเป็นคิดว่าบางคนคือเป็นหน้าที่นะแต่ให้ได้เท่าที่ให้นะก็คือให้แล้วตัวเองเดือดร้อนเบรกไว้ก่อนนะเบรกไว้ก่อนก็คือเห็นแก่ตัวไว้ก่อนเนาะแต่มาดามบางคนนี่ก็คือแบบว่า เหมือน บางทีเขาก็มีเหตุผลของเขาเนาะบางทีเขาก็อาจจะแบบว่า ให้แบบว่ามีลูกเนาะมีลูกให้พ่อแม่ต้องเลี้ยงนะคือแบบว่านะคือถ้าไม่ให้เลยก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะคือแบบว่านะมีลูกคืออยู่กับ ยายนู่นนี่นั่นคือนะต้องให้ support ต้องส่งเสียทั้งลูกแล้วก็พ่อแม่นู่นนี่นั่นก็คือโอเคอันนั้นคือก็เป็นแบบว่าภาระของเขาที่ต้องรับเลี้ยงเนาะบางคนก็คือแบบว่าพ่อแม่ก็ ขูดเลือดกับปูก็มีนะบางทีคือ เขาไม่ได้เห็นตอนที่เราทำงานอะนะเขาไม่ได้เห็นตอนที่เราทำงานแต่เขาเห็นตอนที่เราอ่ะได้เงินนู่นนี่นั่นนะแล้วก็แต่ว่าบางคนนะมาดามบางคนเขาก็นะแบบว่าเชิดหรู นู่นนี่นั่นดูแพงก็สมควรแล้วแหละที่เขาบอกว่านะคือแบบว่าโชว์ความรวยโชว์ความรวยนู่นนี่นั่นทำไมไม่ช่วยครอบครัวอันนั้นก็คืออีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่สำหรับใครบางคนก็คือเจอหลายๆเคสมากเพื่อนๆขาที่แบบว่า ส่งเงินให้บ้านหมดจนตัวเองแบบว่าเหลือไว้กินกาแฟนู่นนี่นั่นนะจริงๆก็เหลือเจอเยอะแยะหลายเคสมากที่แบบนี้คือแบบน่าสงสารน่าเห็นใจนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาก็มีแบบว่ามีภาระอะไรนู่นนี่นั่นนะนี่แหละค่ะบางทีก็บางคนก็ถึงกับ มีการจบชีวิตนู่นนี่นั่นนะมีข่าวให้เห็นมากๆโอ้ยแสงมาแสงมันมาต้องหลบแสงมา จริงๆเพื่อนๆขานี่แหละชีวิตมาดามเนี่ยมันน่าเศร้ามันเหมือนกับเป็น <laughs> มันเป็นเหมือนเป็นคำสาปนะจริงๆหลายคนเจอแบบนี้มากเลยอะแต่สำหรับนายก็ดีไปนะเราต้องใจแข็งนะเพราะว่าเราต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลกว่าจะได้มาถึงจุดนี้บางทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะบางทีก็โอเคความกตัญญูมันก็อีกเรื่องหนึ่งความเห็นแก่ตัวก็อีกเรื่องหนึ่งแก่มาใครจะเลี้ยงอีกเรื่องหนึ่งมันต้องคิดถึงตัวเองด้วยไม่ใช่คิดถึงแต่คนอื่นเนี่ยนะอันนี้คือไม่ดราม่านะคือต่างคนต่างความคิดนะคะเพื่อนๆขานะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพราะว่าแสงมาหน้าดำมากเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ